หรูหราสุดปัง เปิดบ้านวิลลี่และเยลหลี มีลิฟต์ในบ้าน อลังการดาวล้านดวง เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักแถมยังสมบูรณ์แบบสุดๆเลย สำหรับครอบครัวของพิธีกรหนุ่มวิลลี่แมคอินทอชกับภรรยาคนสวยเยลหลีแมคอินทอชซึ่งตอนนี้น้องวินทายาทเพียงคนเดียวเริ่มที่จะโตเป็นหนุ่มแล้ว แถมยังฉายแววความหล่อเจริญรอยตามคุณพ่อคุณแม่อีกด้วยโดยบ้านหลังนี้ที่ครอบครัวของวิลลี่อยู่ เป็นบ้านเก่าอายุนานถึง 12 ปี แล้วนำมารีโนเวทใหม่ทั้งภายนอกและภายใน และมีการเพิ่มลิฟต์เข้าไปในตัวบ้านด้วย เนื่องจากพื้นที่ขนาดใหญ่ ซึ่งเจ้าตัวก็ตั้งใจสร้างขึ้น เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยของครอบครัว พร้อมภรรยาสาวเยลหลี และน้องวินลูกชายเพียงคนเดียว รวมถึงยังเปิดเป็นอาณาจักรฟาร์มปลาคาร์ฟที่ทำเป็นธุรกิจเสริมของครอบครัวด้วยนั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com